สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมานำเสนอสินค้านะคะ ตัวนี้จะเป็น Power Amp รุ่น DA 3000 นะคะ สามารถขับลำโพง 15 นิ้วได้ถึง 2 ดอก สายตัวนี้ของเขานะคะ จะยาวอยู่ที่ 1.15 เมตร และยังมีรูเสียบไมค์ให้ลูกค้าถึง 2 รูด้านหน้าเลยนะคะ ต่อกับไมโครโฟนกีตาร์ก็ได้นะคะ Power Supply ของเขาจะอยู่ที่ AC 110 โวลต์ถึง 220 โวลต์ สามารถรองรับทุกเสียงลำโพงไม่ว่าจะเป็นซับเบสกลางแหลมได้หมดเลย มี Input 1ช่องสามารถเชื่อมต่อกับ DVD Phone TV preamp และมี Output สามารถเชื่อมต่อกับแอมป์ขยายเสียงได้อีกเครื่องนะคะ และยังมีฟิวส์ลำโพงไปให้ลูกค้าในตัว ขนาดของเขาจะกว้างอยู่ที่ 330มิลลิเมตรยาว 230มิลลิเมตรสูงอยู่ที่ 90มิลลิเมตรมีช่องเสียบ TF card USB ให้ลูกค้าด้วยนะคะ เดี๋ยวทางร้านจะทดสอบระบบการทำงานของสินค้าชิ้นนี้ให้ลูกค้าได้รับชมนะคะ เสียงดีแรงสามารถขับออกได้แบบอิ่มๆเลยนะคะ สินค้าทางร้านมีการรับประกันทุกตัว หากลูกค้ามีข้อสงสัยสามารถทักแชทสอบถามได้เลย และลูกค้ากดติดตามทางร้านไว้นะคะ เพื่อไม่ให้พลาดโปรโมชั่นดีๆในครั้งต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ